ประโยชน์ของสตรอว์เบอร์รี่ สตรอว์เบอร์รี่ช่วยชะลอวัย ป้องกันการเกิดมะเร็ง เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่า อนุมูลอิสระคือสาเหตุสำคัญของโรคมะเร็งหลายๆชนิด แต่ในสตรอว์เบอร์รี่มีสารต้านอนุมูลอิสระที่สำคัญที่จะช่วยลดการชะลอการทำงานของอนุมูลอิสระ ยับยั้งและป้องกันการเกิดโรคมะเร็ง ประโยชน์ของสตรอว์เบอร์รี่ช่วยบำรุงสายตา สารต้านอนุมูลอิสระในสตรอว์เบอร์รี่มีส่วนช่วยดูแลสายตา โดยเฉพาะยิ่งอายุมากขึ้น สายตาก็ยิ่งเสื่อมลงไปตามเวลา แต่สารต้านอนุมูลอิสระอย่างฟลาโวนอยด์ กรดฟีนอลิก และวิตามินซี จะช่วยชะลอกระบวนการเสื่อมของดวงตาได้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ การมองเห็นยังคงชัดเจนและเป็นปกติ ป้องกันโรคต้อกระจก สตรอว์เบอร์รี่ช่วยบำรุงผิวพรรณ เพราะวิตามินซีและสารต้านอนุมูลอิสระในสตรอว์เบอร์รี่มีส่วนในการเสริมสร้างคอลลาเจน จึงช่วยชะลอวัยลดการเกิดริ้วรอยได้เป็นอย่างดี ป้องกันการเสื่อมของผิว สตรอว์เบอร์รี่นำมาพอกหน้าได้ หากนำสตรอว์เบอร์รี่สดมาฝาน วางให้ทั่วใบหน้า ทิ้งไว้ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที จะทำให้ผิวพรรณเปล่งปลั่งสดใส สตรอว์เบอร์รี่มีสรรพคุณลดน้ำหนักได้ เหมาะกับคนที่อยากจะลดน้ำหนักมากเลยทีเดียว เพราะให้พลังงานต่ำ อุดมด้วยเส้นใยอาหาร ทำให้อิ่มท้องนาน สุขภาพของระบบขับถ่ายก็ดีตามไปด้วย สตรอว์เบอร์รี่มีประโยชน์ล้างสารพิษ ป้องกันโรคเกาต์ได้ หลายคนอาจยังไม่รู้ว่าสตรอว์เบอร์รี่ช่วยล้างพิษออกจากร่างกายอย่างกรดยูริก ที่จะสะสมอยู่ตามข้อต่อของกระดูก จนมีอายุมากขึ้นจะเป็นสาเหตุให้เกิดโรคข้ออักเสบและโรคเกาต์ได้ ทำให้สุขภาพร่างกายโดยรวมแข็งแรงดี สตรอว์เบอร์รี่ช่วยบำรุงระบบประสาทและสมอง เพราะอนุมูลอิสระจะทำให้เนื้อเยื่อและเส้นประสาทในสมองเสื่อมลง แต่สารอนุมูลอิสระที่มีในสตรอว์เบอร์รี่คือ วิตามินซี และไฟโตนิวเทรียนต์ จะทำให้อนุมูลอิสระน้อยลง ชะลอการเสื่อมของสมอง และมีไอโอดีนที่จะส่งเสริมการทำงานของระบบประสาทและสมองด้วย สรรพคุณของสตรอว์เบอร์รี่ช่วยปรับความดันโลหิต เพราะในสตรอว์เบอร์รี่มีโพแทสเซียมและแมกนีเซียมที่ทำหน้าที่ช่วยในการปรับความดันโลหิตให้อยู่ในระดับปกติ สตรอว์เบอร์รี่ช่วยเพิ่มไขมันชนิดดี ป้องกันโรคหัวใจจากเส้นใยอาหาร โฟเลต และสารต้านอนุมูลอิสระจำนวนมากในสตรอว์เบอร์รี่ และยังช่วยเพิ่มไขมันชนิดดี ทำให้หลอดเลือดสะอาด เพราะไม่มีไขมัน สตรอว์เบอร์รี่ช่วยดูแลสุขภาพภายในช่องปาก ช่วยให้เหงือกและฟันแข็งแรง รักษาแผลในปาก และระงับกลิ่นปาก ลมหายใจสะอาดหอมสดชื่น สตรอว์เบอร์รี่มีซูเปอร์ไฟเบอร์เพคติน ที่จะช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลได้เป็นอย่างดี สตรอว์เบอร์รี่มีสรรพคุณเป็นยาระบายอ่อนๆ และหากกินผลสดครั้งละห้าลูกจะช่วยในการขับปัสสาวะ รวมทั้งบรรเทาอาการท้องร่วงก็ได้ เพราะมีวิตามินซีและธาตุเหล็กบรรดา อนุมูลอิสระนั้นจัดเป็นศัตรูตัวร้ายต่อสุขภาพร่างกาย ทั้งภายในและภายนอก ซึ่งเราต้อง เจอเจออยู่ทุกวันและไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ แต่ถ้ากินสตรอว์เบอร์รี่ได้ทุกวัน บอกเลยว่าสรรพคุณและประโยชน์ของสตรอว์เบอร์รี่สามารถช่วยให้เราห่างไกลจากอนุมูลอิสระทั้งหลาย เพราะสารต้านอนุมูลอิสระในสตรอว์เบอร์รี่ ที่มีมากเป็นกองทัพจะช่วยปราบปราม สมกับฉายาเจ้าแห่งสารต้านอนุมูลอิสระ อย่างไรก็ตาม ควรรับประทานอย่างพอเหมาะพอควรแก่ร่างกาย เพื่อประโยชน์แก่ตัวเรา ถ้ารับประทานมากจนเกินไปอาจส่งผลให้เกิดโทษแก่ร่างกายเราได้นะคะ ถ้าชอบฝากกดติดตามช่อง Boonnumpar Channel ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ และจะได้ไม่พลาดคลิปสาระดีๆแบบนี้ต่อไปนะคะ ขอขอบพระคุณค่ะ